สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ เราไม่ได้ขายวัวนะครับ เรามีวัวโชว์นะครับ ตัวนี้เกิดจากนะครับพ่อเลือดเจ็ดสิบห้า แม่เป็นวัวไทยใหญ่นะครับ ลูกผสมนะครับ เม็ดสีจัดจ้านเลยครับพี่น้องครับ เม็ดสีจัดจ้านเลยนะครับ เนี่ยแม่เขาท้องแล้วนะครับกำหนดใกล้คลอดด้วยนะครับ วัวตัวนี้อายุแปดเดือนครับแปดเดือนกว่าๆนะครับ แดงโบ๊ทนะครับมีมีโบ๊ทเครื่องโบ๊ทนะครับลำตัวนะครับแข้งขาได้เลยครับพี่น้องครับ เกิดจากพ่อคุมคุมคุมฝูงนะครับหรือว่าโค้มตัวนั่นเองนะครับ ถ้าพี่น้องจำได้นะครับ ที่ผมลงไป วัวที่ท้องนะครับ ท้อง เค เค เอฟ หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือพ่อเดียวกันนะครับ ที่ผมว่าเหมือนเลือดร้อยนะครับ ก็คือพ่อเดียวกัน นะครับ ผลผลิตงามป่ะครับพี่น้องครับ เกิดจากแม่ตัวนั้นนะครับ เกิดจากแม่ตัวนั้นลูกตัวลูกหนาครับ ถ้าไม่ถ้าไม่บอกกันไว้เห็นว่าหนาปานใดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นางหนาซายใหญ่ครับพี่น้องครับนางหนาซายใหญ่นะครับ นี่คือนะครับ วิวัฒนาการหรือว่าพัฒนาการของคนไทยนะครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ นี่คือนัก breeder กลางทุ่งนานะครับพี่น้องครับนี่ เนี่ยคอกวัวไม่ใช่เหล็ก หรือสแตนเลสนะครับ นี่คือคอกวัว นี่คือคอกวัวของไม้ยูคานะครับ แต่ว่าผลผลิตเกินตัวมากๆนะครับพี่น้องครับ งามมากครับพี่น้องครับ เป็น อี พี พิเศษนะครับ ไม่ไม่ได้เปิดราคาให้ซีเรียสกันนะครับ ไม่ได้เปิดราคาให้ซีเรียสกันนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาก็หวงอยู่นะครับ นะครับ สวยไหมครับ งามบ่ครับ งามนะครับ เนี่ย วัวกินหญ้าเป็นหลักครับพี่น้องครับ วัวกินหญ้าเป็นหลัก แต่ว่าผลผลิตขนาดนี้เนี่ยหาตัวจับได้ยากนะครับกกหางนี่สุดยอดนะครับ ที่สำคัญนี่เกิดจากการโคมตัวนะครับ หรือว่าทับโตนี่เองนี่นี่แม่ของเขานะครับ นี่แม่ของเขาครับพี่น้องครับ เป็นวัวไทยใหญ่นะครับ วัวลักษณะให้ลูกสวยนะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ เขาบอกว่าวัวเขาใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เขากอมๆแบบนี้นะครับ จะให้ลูกสวยแม่หนาๆแบบนี้สวยบ่ครับ นี่คือผลผลิตนะครับ จากวัวแม่ไทยใหญ่ พ่อเลือดเจ็ดสิบห้านะครับ พ่อเลือดไม่ถึงร้อยนะครับ แต่พี่น้องครับ ผลผลิตเกินตัวนะครับ ก็เลยเป็น อี พี พิเศษนะครับ นี่ดูตรงนี้ครับพี่น้องครับ เจ็บไหมครับ สีครับ แดงแสบตาครับทายหมูหันว่านะครับ ไอหมูหันสิว่าแดงแสบตานะครับ นี่ครับ แดงสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดบ่ครับ สุดยอดบ่นี่ โอ้ย คนเบิ่งงัว ตา ตาแบบไหนเนาะ ตาก็เก่าๆนี่ก็ว่า <laughs> ลึงนี่เด็ดครับพี่น้องครับ
มันใหญ่กว่าอีนั่น
ลึงนี่ สวยมากนะครับพี่น้องครับ นะครับ โอ้โห นี่นี่คือวิวัฒนาการ นะครับ วิวัฒนาการของชาวไทยนะครับไม่แพ้ชาติใดโอ้
แม่มันท้องจักเดือนละ
เพิ่นบอกว่าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เพิ่นบอกว่าลูกต้นนี้เนี่ยออกมาได้เดือนหนึ่งแม่มันขึ้นเลย เพิ่นก็เลยโค้มเลย นะครับ นี่ก็น่าจะประมาณสักแปดเดือนนะครับ ลูกลูกสาวเขาเนี่ย เนี่ย
อืมแม่มันได้แปดเดือนลูกได้เจ็ดเดือน
นะครับ พี่น้องน้องเบิ่งครับ บ้าหรือ นะครับ ถ้าผสม <laughs> ถ้าลูกได้แปดเดือนแม่ถึงจะท้องเจ็ดเดือน เข้าใจบ่เพราะว่ามันมันมันออกลูกได้เดือนหนึ่งมันจึงผสม โอ้โหนี่ นี่ครับคนดูวัวของผมนะครับ
อ้าวก็เขาบอกถึงคนไหน
เออนี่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  <laughs> นี่นี่ไงถูกป่ะนี่
แม่มันท้องแปดเดือนลูกมันได้เจ็ดเดือน
นี่ครับ นี่ครับ คนคิดเงินให้ผมนี่ครับ นี่แหละ ดูเอาครับ ผมถึงว่าตังค์ผมหายทีละหมื่นสองหมื่นนะครับ ดูดูเอานะครับ โอ้โห หงึดหลาย ครับ
ลูกมันได้แปดเดือนแม่ท้องเจ็ดเดือน
เออ เออ ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณนั้นแหละครับ เออนะเห็นปะสวยนะครับ หน้าโกอินเตอร์นะครับ สีเจ็บนะครับ สีเจ็บลำเนื้อลำโตเนี่ย โอ้ยกให้เขาครับ ไอ้หมูหันว่าแดงแสบตาเพิ่นว่านะครับ <laughs> ไอ้หมูหันนะครับ <laughs> มีโอกาสนะครับ ไปพบไอ้หมูหันนะครับ อยู่ที่งานประกวดบุรีรัมย์นะครับ เป็นคนมี อ่า เป็นคน เป็นกันเองมากๆนะครับ ก่อนผมขอถ่ายรูปด้วยเนี่ย ผมก็สวัสดีนะครับ พอผม <laughs> ถ่ายรูปเสร็จ พี่เขาก็สวัสดีขอบคุณนะครับ ก็คือ พูดง่ายๆก็คือ เพิ่นเป็นคนเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ให้เกียรติพอสมควรนะครับสำหรับช่องน้อยๆในต้นกล้านะครับ มีโอกาสได้ประกบคู่เนี่ยโอ้ดีใจหลายครับไอ้หมูหันนะครับ
ชุดนี้นะครับ
ไอ้หมูหันคนโก
อืมชุด
แดงแสบตานะครับ
ใส่ชุดนี้นะครับ
โอ้งามครับงามครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับให้พี่น้องเบิ่งวิวัฒนาการของชาวเกษตรกรไทยนะครับ ในการ breeder กลางทุ่งนานะครับพี่น้องครับ ไม่ไม่ใช่การผสมเทียมเออไม่ไม่ไม่ใช่การรีดน้ำเชื้อนะครับ <laughs> ไม่ใช่การรีดน้ำเชื้อใต้ต้นบักขามนะครับ แต่ว่านี่คือ breeder กลางทุ่งนานะครับ <laughs> ผมดูหลายๆคลิปนะครับแล้วคำว่ามันติดปากนะครับถ้าถ้าคำพูดว่าการรีดน้ำเชื้อ ไม่ไม่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ โอ้สวยนะครับ ดูดูตัวนี้ดีกว่านะครับลึงลึงใดครับ เนี่ยเอายาวพอสมควรครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปช่องน้อยๆนะครับของนายต้นกล้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับของขวัญปีใหม่สวัสดีพี่น้องนะครับ ปีหกสิบสี่สำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรอำลาพระจากพี่จากน้องสวัสดีครับ